เจริญพร สาธุชน ผู้ เจริญในธรรม ทุกทุกท่าน เอ ต่อจากนี้ไป ขอให้ท่านผู้ฟัง ที่เคารพในธรรม ได้โปรดติดตาม รับฟัง การสนทนาพูดคุย การสนทนาพูดคุยกันในภาษาธรรม จากหลวงพ่อฉัน กันเนอ เป็นเวลา สามสิบนาที หลวงพ่อฉันมาแล้วเนอ หลวงพ่อฉันมาแล้ว หลวงพ่อฉันมาแล้ว เสียงดังแจ้ว แจ้ว นี้เป็นสัญลักษณ์บอกว่า มาแล้ว หลวงพ่อฉัน มาพบกับท่านผู้ฟัง ตามสัญญาธรรม ของนานาจิตทุกดวง คนเรานี้ถ้าได้ยินได้ฟังธรรมะบ่อยๆเนี่ย ก็อาจจะคิดเปลี่ยนใจ ก็ได้ คือแค่เรา แค่เราเปลี่ยนมุมมองเท่านั้นเองนะคนเราเนี่ย มันเหมือนกับเราดูโทรทัศน์เนี่ย ถ้าดูโทรทัศน์ช่องเดียวเนี่ย เป็นบางครั้งมันก็เกิดความเบื่อเหมือนกัน พอเวลาเราเปลี่ยนช่องใหม่ อารมณ์ของเรามันก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ฉันใดก็ดี ถ้าเรารู้จักการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด ของตนเองสักนิดหนึ่งเนี่ย และเราก็จะเปลี่ยนไป จิตใจของเรามันก็จะเปลี่ยนไปตามด้วย เปลี่ยนจากแรงกดดัน อาจจะมาเป็นแรงการผลักดัน การกดกับการผลักเนี่ย มันแตกต่างกันไปนะ เราอาจจะเป็นการเปลี่ยนแรงกดดัน มาเป็นแรงผลักดันให้เราไปสู่เป้าหมายของชีวิต ที่เราต้องการอยากจะไปถึงเป้าหมาย ที่เราต้องการปรารถนานะ คือเราจะมองความจริงเพียงผ่านตา เราอย่าไปมองความจริงเนี่ย เป็นแต่เพียงการผ่านสายตา แต่ให้เราเรียนรู้ด้วย เวลาที่มันผ่านไปเนี่ย ผ่านไปเนี่ย ถ้าเราย้อนดูอดีตได้ เราก็จะเห็นเป็นครูสอน และเราก็จะได้ประสบการณ์ จากสิ่งเหล่านั้น จริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อฉันก็เคยพูดบ่อยนะ ว่า น้ำไหลมันน้ำไหลมันเปลี่ยนใจปลาเนี่ย แต่การสวดมนต์ภาวนา มันอาจจะเปลี่ยนใจคนได้ น้ำไหลเนี่ยมันเปลี่ยนใจปลา แต่การฟังธรรมะเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนใจคนได้นะ มันก็ไม่แน่ ฟังไป ฟังไป บ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้านะ มันอาจจะเปลี่ยนใจคนได้ เสียงธรรมที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย เช่นการสวดมนต์ หลวงพ่อฉันว่าเรียกว่าเป็นการเสกมนต์ เป็นการพุทธาภิเษก เสกมนต์ในใส่ไปในใจ เป็นการสร้างกำไรให้กับชีวิตของตนเอง แต่ทุกคนไม่รู้ ทุกคนไม่เข้าใจ ชีวิตเลยไม่มีกำไรเนี่ย เป็นบางครั้งมันก็ขาดทุน มันก็วุ่น พอปันเจ๊กหมดทุน หน้าบูดบูดอย่างนั้น แสดงว่าใจของเรานั้น เราไม่ได้เสกมนต์เข้าไป ไม่ได้ทำพุทธาภิเษก เสกจิตของเราให้มันเป็นพุทธะ เสกธาตุสี่เสกขันธ์ห้าของเราให้มันเป็นพุทธะใส่ไว้ในใจเนี่ย นั่นคือกำไรของชีวิต เราอยากจะได้อะไร ก็จะได้ตามที่เราคิด เราอยากจะมีอะไร มันก็จะได้ตามที่เราปรารถนา อยากจะมี อยากจะเป็น แต่เราต้องพุทธาภิเษก สวดมนต์ไหว้พระ เสกธาตุสี่ เสกขันธ์ห้าของเราให้มันเป็น ให้มันเป็นพุทธะ เป็นพุทธาภิเษกนะ เพราะว่าการสวดมนต์มันเป็นการสร้างอิทธิฤทธิ์ เป็นการเสกพุทธาภิเษก เหมือนเขาเสกทองเหลืองทองแดงให้เป็นวัตถุมงคล เราก็สวดเราก็เสก เสกจิตของเราดวงนี้ เสกธาตุสี่ขันธ์ห้าของเราให้มันมีอิทธิฤทธิ์ เสกชีวิตของเราให้มันเป็นสุข จักจะไปทุกข์มันทำไม รู้จักการพุทธาภิเษกสวดมนต์ไหว้พระบัง มันเป็นความสุขในราคาที่ถูกมากนะ ไม่ต้องเสียเงินด้วยซ้ำไปนะ เป็นความสุขที่ราคาถูก แต่คนไม่ค่อยชอบ ชอบเอาเงินไปซื้อสวรรค์นะ ให้เขาหลอกขายสวรรค์ให้นะ ให้เขาหลอกขายความสุขให้ เอาเงินไปซื้อความสุขเขา การสวดมนต์คือการเสกตัวเอง ให้เป็นพุทธาภิเษก ให้ตัวเราเองใจเราเองมันมีอิทธิฤทธิ์ เสกจิตของเราให้มันเกิดความก้าวหน้า ก้าวไปสู่คุณงามความดี ท่านผู้ฟังที่เคารพในธรรม คือเป้าหมายที่หลวงพ่อจันทร์จะพูดธรรมะสามสิบนาทีเนี่ย มันก็ต้องมีเป้าหมาย ไม่ใช่พูดเล่นสเปะสปะไปนึกได้อะไรก็ว่าไป คือเรียกว่าเราจะเป็นคนเสียศูนย์ ถ้าเรามีการสูญเสียเนี่ย เราอย่าไปเสียศูนย์ พี่น้องผู้ที่กำลัง รับฟัง ธรรมะของหลวงพ่อจันทร์อยู่เนี่ย คืออยากจะให้ทุกคนในเอาชาติมาเป็นตัวตั้ง ชาติไทยเราเนี่ย ชาติเนี่ยเราทุกคนจะต้องรัก ชาติคือการเกิดเนี่ยอย่าไปทำให้ชาติสะเนาะแสะแยะเนี่ย เกิดมาแล้วเนี่ยคำว่าชาติเราต้องรัก ศาสนาเนี่ยเราต้องรู้จักการหวงแหน ช่วยกันอนุรักษ์สืบทอดพระพุทธศาสนาอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาไปเนี่ย เราต้องรู้จักการหวงแหน รู้จักการเคารพสักการะบูชา และรู้จักการนับถือ น้อมนำเอาหลักธรรมเข้ามาปฏิบัตินั่นกันเนี่ย นั่นแหละคือเรียกว่าบุคเป็นบุคคลผู้ที่มีศาสนา น้อมนำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าของเรานำมาประพฤตินำมาปฏิบัติ อย่างน้อยที่สุดก็น้อมนำเอาศีลห้าข้อ มาเป็นธรรมนูญของชีวิต นี้คือธรรมนูญของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงบัญญัติออกแบบ ให้มนุษย์ที่เกิดมาอยู่บนโลกใบนี้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะแต่คนไทยอย่างเดียวนะอยู่บนโลกใบนี้ ถ้าทุกคนมีธรรมนูญชีวิตคือรักษาศีลห้า จะเป็นคนชาติใดภาษาใดก็สุดแล้วแต่เนี่ย รักษาได้สมบูรณ์แล้ว อานิสงส์แห่งการรักษา เขาเรียกว่าผลที่ได้รับ ก็คือสีเลนะสุขติยันติ ความสุขก็จะปรากฏขึ้นในปัจจุบันทันตาเห็นเลย คนที่มีความทุกข์เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคนมันไปผิดศีล ผิดศีลห้าเนี่ย ในห้าข้อเนี่ยอาจจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งผิดแน่นอนเลยที่ทุกข์อยู่เนี่ย น้ำหูน้ำตาไหลละยือแต่มันจะยอมรับหรือไม่เท่านั้นเอง เขาว่าแต่นั้น เปล่าเขาว่ามาแต่นั้น คือคนส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับ คือไม่ยอมรับผล แต่ยอมรับเหตุการสร้างเหตุแต่ไม่ยอมรับผล ถ้าหากเรารักษาศีลห้าโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ย สีเลนะโภคะสัมปทา ศีลห้าเป็นอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์ภายในกินไม่ไหวใช้ไม่หมด ทั้งในอนาคตและปัจจุบัน เขาเรียกว่าคนมีทรัพย์นี่มันต้องมีศีล ที่เราเรียกกันว่าทรัพย์ศีลเงินทองเนี่ย แต่ถ้าเรามีทรัพย์แล้วเราไม่มีศีลนี่กัน มีมากเท่าไรก็ทุกข์มากเท่านั้นนะ มีมากก็ทุกข์มาก เขาเรียกว่ามีทรัพย์ไม่มีศีลมีแต่ทรัพย์ภายนอกแต่ขาดทรัพย์ภายในกัน สีเลนะนิพพุติงยันติ นิพเนี่ยแปลว่าการดับ ดับความร้อน เป็นการดับความร้อน คนที่มีศีลห้าเนี่ยเป็นบุคคลผู้ที่มีเมตตานะ ถึงรักษาศีลห้าได้ คนมีเมตตาเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำจิตใจที่เยือกเย็น ไม่มีนิสัยอันธพาลทางด้านแนวความคิด ไม่คิดเบียดเบียนใคร ไม่คิดจะเอาเปรียบใคร ไม่คิดจะอิจฉาใคร แสดงว่าเราเข้าถึงนิพพานทางด้านจิตใจของเราเยือกเย็น สบายสบาย จะเรียกว่าอะไรก็ได้ สุดแล้วแต่จะสมมุติเรียกเอานะ ถ้าหากเรามีศีลห้าโดยสมบูรณ์ เราจะดับนิสัยอันธพาลทางด้านวาจาเนี่ย เราเห็นคนเขาพูดจา เกลียวกราดพูดคำหยาบเนี่ย ไม่ว่าแต่จะเป็นคนชาติใดภาษาใดเนี่ย ทุกแน่นอนเลยนะ ทุกแน่นอนเนี่ย เรียกว่าวาจาอันธพาล แต่ถ้าหากว่าคำนึงถึงศีลจากการที่เราพูดเนี่ย เราไม่พูดโกหก ไม่พูดเสียดสีให้แตกร้าวความสามัคคีกันไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดสำลักเพ้อเจ้อเนี่ย มีหลักฐานมีหลักธรรม ดับนิสัยอันธพาลทางด้านวาจา และเรามีศีลห้าโดยสมบูรณ์ก็ดับนิสัยอันธพาลทางด้านร่างกาย จะทำอะไรก็ประกอบไปด้วยเมตตา ปรารถนาต้องการอยากให้บุคคลอื่นเนี่ยเขามีความสุขกับเราด้วย ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เรามีชาติเราก็ต้องรักชาติ เรามีศาสนาเราก็ต้อง หวงแหน เคารพสักการะบูชานับถือ น้อมนำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ สถาบันขององค์พระมหากษัตริย์เราก็ต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า อะไร ที่จะเป็นเหตุให้สถาบันอันศักดิ์สิทธิ์สั่นคลอน ประชาชนเกิดความหวั่นไหว ไม่มั่นใจ เราก็พึงกันช่วยระงับยับยั้ง หาทางแก้ไขด้วยสติด้วยปัญญา ให้เกิดความมั่นคงอยู่ตลอดเวลา มั่นใจขึ้นมาให้ได้ ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่า การรู้จักเบรก รถไม่มีเบรกเนี่ยเขาเรียกว่ารถอุบาท วิ่งเร็วอย่างเดียวแต่มันเบรกไม่ค่อยอยู่เนี่ย รถไม่มีเบรกเรียกว่ารถอุบาทนะ ต้องรู้จักเบรก ถ้าเห็นว่ามันถลำถ้าเห็นว่ามันผิดเลนนะ ทุกคนต้องรู้จักการยับยั้ง ชั่งใจของตนเองรู้จักการข่มการหยุด รู้จักการเย็นและการยอม รู้จักการเย็นและการยอม แต่ถึงกระนั้นคนเราก็มักจะมีมานะทิฏฐิ ไม่คิดที่จะหยุด และไม่พยายามที่จะยอมกัน ทำอะไรตามใจคือไทยแท้ ทำอะไรตามใจคือไทยแท้ พูดอะไรตามใจคือไทยแท้กันเนี่ย โอ้ยฟังดูบางคนเนี่ย มันเป็นคนเหมือนกับไม่มีศาสนาเนี่ย มันเหมือนกับเป็นคนไม่มีชาติ แสดงว่าสมาธิมันไม่เคยทำนะ แสดงว่าสวดมนต์มันไม่เคยสวด นั่งบริกรรมภาวนาเห็นแต่ช้างชนกันอยู่ในกระป๋องนวทามันเนี่ย จักก็เป็นชาวพุทธแบบไหน จักก็เป็นชาวพุทธอย่างไร คือเรียกว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องมีขอบเขต ประชาธิปไตยไม่มีขอบเขตมันเป็นเหตุแห่งความวุ่นวายนะ แม้แต่ความเมตตามันก็ต้องมีขอบเขต ถ้าความเมตตาไม่มีขอบเขตมันก็เป็นเหตุแห่งความวุ่นวาย อยากจะพูดอะไรอยากจะทำอะไรเนี่ย ตามใจ เรียกว่าไทยแท้เนี่ยมันก็ไม่ถูกนะ เพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวกันเนี่ย เราไม่ได้อยู่คนเดียวจุดนี้แหละท่านผู้ฟังที่เคารพในธรรมนี้ ที่จะทำประเทศชาติของเราเนี่ยให้มันเกิดปานเสียศูนย์ เหมือนกับรถเสียศูนย์ และมันก็จะเกิดการสูญเสีย ถามว่าเสียอะไร เสียสถาบันหลัก เสียสถาบันชาติ เสียสถาบันศาสนา เสียสถาบันอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระมหากษัตริย์จะสั่นคลอน ทำให้คิดไปว่า เมืองไทยทุกวันนี้ เมืองไทยทุกวันเนี่ยน่าจะหวั่นยิ่งนัก มันดูแล้วมันน่าหวั่นยิ่งนัก มันแบ่งพวกแบ่งพรรค ต่างจ้องข่มขี่ ลืมความสมัครสมาน ร่วมสามัคคี ตัวอย่างเคยมี แต่ก่อนมา บทเรียนมีไว้ในประวัติศาสตร์นะ ชะตาเมืองขาดคนไทยก็เป็นขี้ข้า เสียสามัคคีกรุงศรีอยุธยา เป็นทาสพม่าอยู่ตั้งหลายปี กว่าจะกู้นครให้คงกลับคืน ต้องขมขื่นหมดสิ้น และก็ศักดิ์ศรี ยังจำกันได้ไหม ยังจำกันได้ใช่ไหมน้องพี่คนไทยเนี่ย อันความถือดีตัวใครก็ตัวมันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เหมือนกองกรวดกองกองทรายที่ขาดน้ำแทรกเข้าไปเนี่ย คนไทยขาดน้ำใจ มันก็เหมือนกับกองกรวดกองทรายที่มันขาดน้ำ ที่จะซึม เข้าไป ที่จะแทรกเข้าไป และก็จะแตกแยกถึงความก้าว ถึงความก้าวร้าวคือเล่าฉานถึงกันและกัน มองดูยังไงมันก็เป็นคนไทยเนี่ย ที่ทะเลาะกันไปว่ากันไปอยู่ในสภา คนไทย มองเห็นก็คือคนไทยทุกคน เมื่อถูกศัตรูจู่โจมเข้ามาลุกราน ในที่สุดก็ไม่อาจต้านทานด้วยอำนาจ ที่แตกความสามัคคีซึ่งกันและกันนี่นะ นี่คือประวัติศาสตร์มันสอน ประเทศเวียดนามเนี่ยเขาสอนประวัติศาสตร์ตั้งแต่ เป็นเด็กนักเรียนเนี่ยนะ เขาสอนให้รู้จักประวัติศาสตร์ ต่อสู้กับประเทศมหาอำนาจเนี่ย เวียดนามเป็นประเทศเล็กนิดเดียวเนี่ย แต่สามารถที่จะมีชัยชนะได้ นั่นแหละคือเขารักชาติรักแผ่นดินของเขา ต่อสู้กับมหาอำนาจ คนตายไม่รู้เท่าไหร่ เขาสอนคนให้เจ็บใจในประวัติศาสตร์ และเขาก็หล่อหลอมคนในชาติให้เกิดความสามัคคีดีต่อกันกัน แต่ประเทศไทยของเรานั้นเนี่ย มันก็น่าจะสอนให้รู้จักประวัติศาสตร์ ชาติไทยของเราที่ตกเป็นเมืองขึ้นของขี้ข้าเขานะ เวลาตกเป็นขี้ข้าของเขาแล้วเนี่ยหยุด อย่าทะเลาะกันเนี่ยเงียบกริบพอปันเป่าสากเนี่ย จักไอ้คนเก่งมันไปอยู่ไหน จักไอ้คนกู้ชาติกู้แผ่นดินรักชาติเนี่ยจักมันไปอยู่ไหนตอนนั้นนะหรือมันยังไม่เกิดนี้ ในที่สุดก็เป็นขี้ข้าของพม่ายึดครองประเทศไทย ในที่สุดก็มีแต่กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วไม่รู้ว่าใครว่าใครเนี่ยเห็นพี่ข้าก็ไปเถอะไป ประวัติศาสตร์ของเรามีให้เห็นเนี่ย เราจะทะเลาะกันไปทำไม เอาเหตุเอาผลเนี่ยมาคุยกันไม่ได้นี้ ดูนะ คือเรียกว่าในสภา ถ้ามีสัตบุรุษเนี่ยอยู่ในสภา เป็นสัตบุรุษเนี่ย ไปเปิดดูคำสอนของพุทธเจ้าในนวโกวาทเนี่ย เล่มหนึ่งไม่ถึงยี่สิบบาทนะว่า หมวดที่เจ็ดเนี่ยนะ สัตบุรุษมีเจ็ดอย่างนะตั้งอยู่ในธรรมเจ็ดอย่างก็ได้ รู้จักเหตุให้มันมีเหตุรู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักตัวรู้จักตนว่าเราเป็นใครนี่นะ รู้จักกาลเวลา รู้จักสถานที่ โอ้ยไปอ่านดูต่อไป ถ้าสภาใดมีสัตบุรุษสภานั้นจะมีเหตุผลและนำไปสู่ความเจริญได้ สภาใดไม่มีสัตบุรุษมีแต่ช้างชนกันเมาแล้วก็ไปด่ากันทะเลาะกันโอ้มองดูแล้วมันไปไม่ค่อยรอด ดูนะ เพราะสติสตังมันไม่อยู่ในความสมบูรณ์นะ ศีลห้ามันไม่ค่อยสมบูรณ์ แสดงว่าไม่เคารพไม่นับถือพระพุทธศาสนาจริง ไม่รักชาติจริง ไม่นับถือสถาบันของ ศาสนาไม่เชื่อคำสั่งฟังคำสอนขององค์พระศาสดา และเราจะบอกว่าเราเป็นชาวพุทธทำไม อย่าไปประกาศให้เขารู้ว่าเราชาวพุทธนะอายเขานะนะ นั่นแหละบัดนี้สามสิบนาทีก็ขอจบตามเวลาเอาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอให้เรารักชาติ ชาติของเราทุกคนต้องรัก และก็หวงแหน ขอให้เรานับถือสถาบันของศาสนา ปฏิบัติตามคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระศาสดา คือทานศีลภาวนา ศีลสมาธิปัญญา ขอให้เรานี้เทิดทูนสถาบันขององค์พระมหากษัตริย์อย่าให้สั่นคลอน ด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอญ ขอเจริญธรรม